สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปมาป๊าด 4 มื้อ 4 มื้อ สิ 5 มื้อแล้วมั้งครับ ก็จักสิลงคลิปหยังพี่น้อง บ่แบบว่า คิดบ่ออกเนาะ ว่าสิลงคลิปหยัง คิดคอนเทนต์บ่ออก มื้อนี้ก็วันที่ 28 กรกฎาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าแล้ว สิมาตำบักม่วงครับพี่น้อง อยากกินตำบักม่วง อยากกินส้มๆ บักม่วง อันนี้บักม่วงอยู่เฮือนเจ้าของครับ บักม่วงมหาชนก สิตำใส่กะปิ ใส่ปลาแดกนะพี่น้อง แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียว คิดอยากครับ คิดอยากตำบักม่วง ก็ตำกินดู๋อยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้มันหั้นคิดอยากเนาะ คิดอยากเป็นพิเศษ ไปเอาบักม่วงอยู่หลังเฮือนเจ้าของนะครับ สิมาตำ สิมาจักนะพี่น้อง 2 นาทีแล้วบ่ทันได้เว้าหยังอยู่ เสียไปไสมาติ บ่ได้เสียไปไสดอกพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ทักมาถามในเฟซบุ๊กอยู่เนาะ สองคนครึ่ง <laughs> ทักมาถามในเฟซบุ๊กว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิปนะครับ ก็บอกไปแล้วว่าบ่ได้เป็นหยัง สำบายดี แบบว่ามันจักสิลงหยังดอกพี่น้อง มันถ่ายมันก็บ่ค่อยม่วน แนวกินมันก็เฮ็ดกินแต่เก่าๆ ล่ะครับ มันก็บ่มีเมนูแปลกๆ ใหม่ๆ นะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อวานก็ลาบซี้นครับ ลาบงัวล่ะ ผมมักตอนบ่ใหญ่ปานใดเด้พี่น้อง ผมมักตอนน้อยๆ เหี่ยวๆ แบบว่าตำแล้วให้มันอ่อนๆ เข้าเครื่องอะเนาะ มันจั่งค่อยแซ่บ ฝนตกคุมื้อเด้พี่น้องเนี่ย อยู่บ้านผมนี่ เมื่อคืนก็ตก เมื่อเช้าก็ตก จักหน่อยก็เอาอีกล่ะครับนี่ เบิ่งทรง มันครึ้มบ่มีแดดมาหลายมื้อแล้ว เมื่อวานมีอยู่ครับ คราวเดียว ตำสามหน่วยสิกินเบิดบ่ล่ะ กินบ่เบิดก็จ่งไว้กินยามมื้อแลงเอา ผมมักแท้ๆ ครับ กินตำบักม่วงกับข้าว มักกินของส้มครับผมน่ะ กินของดองนำครับ พวกบักองุ่นดองนำรถขายผลไม้อิหยังหั้น บักม่วงดอง บักส้มดองอะครับ มัก กินแล้วก็เจ็บท้อง <laughs> กินแล้วก็มักท้องเสียพี่น้อง แต่ว่าหั้นมักกิน เบิ่งทรงสิส้มคักหน่วย นั่นหน่วยหนึ่งผมเอาไว้ใส่ตำมื้อใหม่ อยู่หน้าบ้าน เป็นบักม่วงเขียวเสวยอะพี่น้อง แต่ว่าเขียวเสวยมันตำได้เดะ หน่วยดิบๆ เนาะ มันบ่ทันได้แก่นะครับ ถ้าแก่มันมัน มันตำมันก็บ่แซ่บ แต่ว่าใดๆ แล้วบักม่วงที่ตำแซ่บที่สุดก็คือบักม่วงแก้วพี่น้อง บักม่วงใหญ่บ้านเฮาล่ะ มันตำแซ่บดีผมมัก แม่นแท้หน่วยเป็นมันเป็ดน่ะเนาะ มันเหิมแต่ว่ามันบ่มันคักนะพี่น้อง มันยังมีความเปรี้ยวอยู่ ตำไว้กินแลงนำดอก คร้านตำหลายเทื่อ ตำกินผู้เดียว อีแม่ลาวเอาหลานอยู่ ลาวก็จั่งมากินนำหลังครับ นะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องเตรียมหยังก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตำเนาะ กับตอนกินล่ะ ตอนตำก็คือตำทั่วไปแหละพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก มื้อเช้าลงไปเบิ่งหน่อไม้ปลูกไว้ก็บ่ได้ถ่ายดอก ปลูกหน่อไม้ไว้ 2 ปีแล้ว มันกำลังแตกหน่อ ปีหน้าก็น่าจะได้อันนี้แล้วล่ะพี่น้อง ปลูกไว้สี่กอ หน่อไม้สังไพรพี่น้อง ปีหน้าก็น่าจะได้กินแล้วล่ะ ปีนี้ขึ้นกอละสี่ห้าหน่อน่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าเช้า ไปเบิ่งนา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมจัดหน่วยนี้ต่อกัน มาพี่น้อง เฮามาตำกันครับทีนี้ ผมใส่บักพริกแห้งกับน้ำตาลผงชูรสนะครับ ตำก่อนนะครับ ตำบักพริกแห้งมันก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผมเอา ช่วงนี้บักพริกดิบมัน ช่วงนี้มันเป็นสีเหม็นๆเขียวจั่งใดบุ ผมว่า ใส่หัวผักบั่วนะครับ ลงไปตำพอยั่วๆนะครับ อย่าเอาแหลกแฮงเด้อพี่น้อง ตำพอมันแตกเนาะ เราสิใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ โอ้ย น้ำตาลมะพร้าวครับพี่น้อง บักม่วงมันส้มแหน่อยู่นะครับ ใส่ประมาณช้อนหนึ่งครับพี่น้อง ปลาแดกผมใส่ทั้งสองสูตรนะครับ แม่บุญล้ำกับไอ้พี่ไม้ พี่ลมพรครับ ใส่กะปินำนะครับพี่น้อง น้ำปลาบ่ต้องครับ นัวแล้ว ผมสิใส่ตัวปลาร้าด้วยนะครับ ตัวปลาแดกครับพี่น้อง สดๆจากปุก ไปสีกกินเนาะ ว่าน้ำลายแตก สามตัวพอ เดี๋ยวสิยั่วกะปิกับน้ำตาลให้มันละลายก่อนครับ น้ำตาลอันนี้มันละลาย โอ้ย มันละลายไวอยู่ครับ เราสิเอาบักม่วงเราลงครับทีนี้ ยั่วให้มันอ่อนๆครับ หอมหอม พอดีแล้วครับ
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวยๆ เอ
อ จุ๊บๆ ด้วย
จุ๊บๆ ด้วย
<laughs>
มากันเลยว่ากล่อง ตะลวน เอาว่ะ มาแม่ เขายังบ่มาส่ง
ไป ไปหายาไป ลุงสิตักแนวกิน ไปหายาไป สวัสดีจ้าก่อน หอมลุงแล้ววะ หอมลุงแล้ววะ นี่ นี่ จุ๊บลุงก่อน ใจ ใจ มาพี่น้อง มากินนำกันครับ นี่ครับ ตำบักม่วง แซ่บๆ ข้าวเที่ยงครับ เสียปลาแดกครับ ป๊าด แซ่บคักพี่น้อง คำใหญ่ๆ โลด ย้านแต่เข็ดแข้วครับพี่น้อง แต่กี้เลิกโรงเรียนครับ บ่มีแนวกิน ก่อนสิลงไปท่งไปเอางัวนะครับ ตำบักม่วงนะครับ เลิกโรงเรียนมา เด็กน้อยมันหิวเนาะ ยามบักม่วงก็ตำบักม่วง บ่แม่นยามบักม่วงก็ตำบักหุ่งครับ พี่น้อง มา สิมาอัดต่อมันก็กินบ่แซ่บล่ะ มันขาดคำเนาะพี่น้อง ว่างหั้นนี่หมู่มาเอาแกบนะครับ หมู่สั่งแกบไป ก็เลยไปยกแกบ มันละเซาอยากแล้วบาด กินข้าวขาดคำเนาะ โอ้ย เอาไปกินวันแลงหั่นละ กินข้าวขาดคำมันบ่แซ่บโลด กินให้ดอกแล้วบ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกส้มโอพี่น้อง กระรอก เฮือนผมอยู่ใกล้ป่าเนาะ กระรอกมากินครับ ว่าสิไปหากระสอบไปห่อไว้ครับ กระสอบหรือว่าอันนี้ไปห่อไว้ มันค่อยบ่มากินนะพี่น้อง มันเสียดายครับ มันกำลังเป็นหมากดกๆ มันถืกฝนเนาะครับ มันละจับบาดนี้ จับแล้วมันเป็นดอกแบบหลาย ก็ว่ามันสิบ่จับหน่วยหลายครับพี่น้อง จับหน่วยออกมา ผมก็สิได้ตัดถิ่มอยู่ดอก เพราะว่ามันย้านหน่วยบ่ใหญ่ เพราะว่ามันก็หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง สิตัดก็เสียดาย ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง ผมสิมัดบักส้มโอครับ เอากระสอบมัด ไป พี่น้องตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อยู่ต้นบักส้มโอ สิมาห่อครับพี่น้อง บ่ห่อบ่ได้นะครับ บ่ห่อบ่ได้ บ่ห่อบ่ได้เพราะว่าหยังกะติครับ กระรอกครับพี่น้อง เฮือนผมอยู่ข้างป่าเนาะ มันละมากัด จนสิเบิดแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่หน่วยเนี่ย นี่ครับ มันมากัด ยายลาวห่อไว้ ลาวมาให้แขก นี่ครับ หน่วยที่มันกัด กัดเน่าถิ่มเบิด พู้นครับ เทิงพู้นก็มี พู้นครับ ม้วนนี้ยายลาวห่อไว้ พู้นอีกหน่วยหนึ่งครับ ก็เลยว่าสิมาห่อไว้ครับ ม้วนเลาห่อไว้มันก็งามแล้วล่ะ เลาเอากระสอบห่อครับ คันเป็นถุงพลาสติกบ่ไหว บ่ได้อะครับ ม้วนเลาห่อไว้มันก็งามครับพี่น้อง ผิว ผมก็สิมาห่อ ม้วนสิสองลูกผมก็สิบิดออกอีก จักสิห่อได้มื้อละเล็กละน้อยอะครับพี่น้อง สิห่อเอาหน่วยเดียวก่อนครับ ทางสิ ทางสิครับ เดี๋ยวกระสอบแล้วห่อ นี่ผมตัดกระสอบไว้นะครับ สิห่อไว้อะครับพี่น้อง มดแดงก็มีได้เด้อนี่ สิเอาตอกมัด ตอกมัดไอ้จุกมันไว้นะครับ เอาตอกมัดตรงขวนมันไว้ครับ แล้วพี่น้องเห็นบ่บุ น้องมัน ผมเลือกเอานะครับ เลือกห่อเอาเนาะ เลือกห่อเอาแต่หน่วยสิงาม ม่วนนี้ เดี๋ยวมาห่อมื้อหลังครับ เพราะว่ากระสอบบ่ทันได้ตัดพอนะครับ คันถุงพลาสติกมันก็เห็นคือเก่าพี่น้อง กระรอกมันกัดขาดเนาะ มันต้องเอากระสอบครับ ห่อได้ 10 กว่าหน่วยครับ ปาดเหงื่อแตกเหงื่อแตก ห่อเอาแต่หน่วยงามๆเด้พี่น้อง นี่ ม่วนห่อไว้นี่งามเบิด หมายความว่าลูกมันเสมอบ่บูดบ่เบี้ยวนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้ก็บ่ทันได้ให้เบิ่งเด้นี่ สามหน่วย หน่วยงามๆทั้งนั้นเลย มันมานำหลังคาครับพี่น้อง มันไต่มาแต่กกกอไผ่นั่นนะครับ มันบ่มีแนวกินเนาะ คันยามบักม่วงนี่บ่เหลือครับ หน่วยนี้ก็สิเอาไว้อยู่ครับ เพราะว่ามันเสมอดี <coughs> นี่ครับ มันเห็น มันสิกัดขาดพี่น้อง ถ้าห่อไว้ผิวบักส้มโอก็สิงามเนาะ นี่มันห่อไว้มันกัดขาด ถ้าบ่มีอีหลีก็สิเอาถุงนั่นล่ะ เหลือก็เหลือ เหลือก็ได้ พุ้นนะครับ ห่อบักหลายนะ ผมเลือกเอาห่อแต่หน่วยงามๆนะครับ มันเบี้ยวแหน่จักหน่อย ผมก็ทันได้ห่อนะครับ ก็สิหาถุงพลาสติกมาห่อเอาอยู่ครับ มันสูงครับ ต้องใส่เก้าอี้ครับ ม่วน มันก็สองหน่วย มันก็หน่วยใหญ่ครับ ม่วนห่อไว้ มีแต่อันงามๆนะครับ โอ้ พอส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้ คันคายยุงกัดครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้อง ยุงก้อยแฮงครับ ยุงก้อยขาเบิดแล้ว สิได้ไปอาบน้ำแล้วครับ เหงื่อแตกเต็มหนึ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาทักทายพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่เฮือนจั่งซี้ล่ะครับ บ่ได้ไปไสเนาะ สำหรับพี่น้องแบบว่าผู้ที่ถ่าเบิ่งคลิปไปลาวนะครับ ก็ให้ถ่าก่อนเด้อครับ อีกโดนเติบอยู่ดอกครับพี่น้อง กว่าสิมีงาน เดือน 9 เดือน 10 พุ้นล่ะครับ ฟังเบิ่งก่อนนะครับ มันก็สิใกล้สิ เบิดเดือน 7 แล้วครับ จักหน่อยก็สิเดือน 8 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกหลายครับช่วงนี้ ตก ยุงก็หลายครับ อยู่บ้านผมติดป่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง พามาห่อบักส้มโอเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ มือดำเบิดพุ่นนะครับ